เบลล่าเศร้า เป็นนักแสดงสาวอีกหนึ่งคนที่รักน้องหมาน้องแมว จนต้องเลี้ยงไว้หลายตัว สำหรับนางเอกหน้าหวานเบลล่าราณีแคมเปน ที่โพสต์รูปแมวที่มีชื่อว่าไทเกอร์หรือย่าเกอร์ ที่ตนเองเลี้ยงมาตั้งแต่ป.4 กับครอบครัว จนกระทั่งตอนนี้น้องไปดาวแมวเหมียวแล้ว หลังจากที่น้องรอเวลาเจอบุคคลที่เคยเลี้ยงทั้งหมดก่อนที่จะจากไป ซึ่งเบลล่าก็ได้โพสต์ข้อความสุดซึ้งถึงน้องย่าเกอร์ว่า ก่อนที่จะแนะนำน้องแมวเหมียวสมาชิกใหม่ให้ได้รู้จักกัน เบลขอแจ้งข่าวให้ทุกคนทราบก่อนว่า ไทเกอร์หรือย่าเกอร์ แมวที่เบลเก็บมาเลี้ยงตั้งแต่ป.4 ได้จากเราไปอยู่บนสวรรค์ บนดาวแห่งแมวเหมียวแล้วนะคะ ตลอด 20 ปีที่ผ่านมา ซึ่งเกินครึ่งชีวิตของเบล ไทเกอร์เป็นคนในครอบครัว เป็นเพื่อนที่ดีของเบล และเป็นความผูกพันที่เกินอธิบายได้ ไทเกอร์ได้จากไปในวันที่ญาติทุกคนที่เคยเลี้ยงเขามา ทั้งยาย ป้า น้า ลูกพี่ลูกน้อง แม่ และเบลอยู่กันพร้อมหน้าโดยบังเอิญ ไทเกอร์เหมือนรอเวลาจะเจอเราทั้งหมดก่อนที่จะจากเราไป โดยที่เขาก็นอนหลับไปอย่างสงบและไม่ตื่นขึ้นมาอีก และเราทุกๆคนได้อยู่ส่งเขาเพื่อไปอยู่ในภพภูมิที่ดี หลับให้สบายนะไทเกอร์ ขอให้ชาติหน้าหนูได้เกิดเป็นคนและมาเจอพวกเราใหม่นะ รักมากๆ รักตลอดไป ย่าเกอร์